โอ้ยครับสวัสดีครับอยู่ในเกม Minecraft 0.16.0 ในตัวเกม เอนเดอร์โพล์ ครับหรือ Snowball ที่มีรูปร่างเป็น เอนเดอร์โพล์ ครับ โอเคเป็นไงไปชมกันเลย ใครที่หยิบได้ครับจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้ครับ นี่เป็นรูปร่างแบบนี้เลย โยนไปก็จะวาร์ปได้ครับปุ๊บมา เช่นผมจะไปที่ ต้นไม้แล้วกันครับ จะแม่นหรือเปล่าปุ๊บ โอเคมาอยู่บนต้นไม้นะ จะไปไหนก็ได้ครับถ้าท่านผู้ชมอยากไปครับ โดยมี เจ้านี่คือ เอนเดอร์โพล์ อย่างเช่นผมอยากไป ต้นไม้ไกลๆนู่นปุ๊บ ใช่ไหมครับนี่ไงต้นไม้ที่ว่านั่นเห็นหมูครับมันจะพาไปหาหมู นั่นไงไปแล้ว ครับ นี่ครับ ใช้น้ำโพในการตีก็ได้ อ้าวไม่ใช่ วาร์ปไปตี วาร์ปโยนเอนเดอร์โพถูกกับหมูถูกหมู มันก็จะทำ damage นิดนึง มันจะหนีไปไหนเจ้าหมู เจ้าหมู จะไปไหน เอาใกล้ๆเลยเนี่ยมันจะอ้าวไม่ใช่ วิ่งหนีกูไปไหน ครับทำโยนใส่มันอ้าวไม่โดนอีก อ้าวไม่โดนอีก โอเคเสกมาอะไรก็แล้ว เอาเสกวัวเลยอ้าวหมูก็ได้ไอ้นี่ ครับโยนมันปุ๊บอ้าว เอาวัวดีกว่า โคเอาโค นี่ครับจะทำ damage อย่างนี้ครับแล้วก็ มีประโยชน์หลายอย่างครับช่วยหนีช่วยไปทำธุระที่ไกลครับอย่างเช่นบ้านคุณอยู่ตรงนู้นครับคุณมา ไปเมืองเรือครับก็ใช้ เอนเดอร์โพ ได้ตัวเกมนี้ ครับตัวเกมนี้ ของต่างชาติหรือ ของฝรั่งก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่ลิงก์ทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ